สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ คำแพงสวัสดีก่อนลูก เฮ้ เร็วเร็วเร็ว แพง จ้าก่อน หนูกินอะไรให้แม่กินด้วยสิ ฮะ กินด้วยแคบหมูนั่นไหน อร่อยไหม คำแพง คำแพง ตอบหน่อยสิ เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีสัญญาณ
เนี่ย เร็ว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 
ไม่มีสัญญาณ
กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม บ่สนใจ บ่สนใจ แม่บ่สนนำคือกันเด้ นี่เนาะค่ะ คำแพงแกงส้ม ผมยาวแล้วค่ะ ผมยาวแล้ว มัดจุกได้แล้วนี่ แต่ยังไม่ได้มัด อยู่บ้านไม่ต้องมัด มันไม่ร้อน ถ้ามันร้อนจั่งมัดขึ้นเนาะ ผมเนาะ คำแพงเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องคำแพงกับแม่เพนก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลังจากสรุปฮานอยให้ไปแล้วเนาะ มาสรุปลาวพัฒนากันค่ะ วันนี้ว่าจะได้ตัวใดแน่เนาะ ของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เด้อค่ะ อย่าพลาดเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ เบิ่งให้จบค่ะ ผู้ใดเบิ่งบ่จบพลาดแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ให้น้องคำแพง channel ค่ะ คำแพง นี่ ไหนแคบหมูอร่อยไหม อร่อยไหม ยิ้มหวานหน่อย เร็วๆ เว้านำนี่บ่สนใจเลย ยามเพิ่นบ่อยากเฮ็ด กินแคบหมูหมดเป็นถุงแล้ว โอ้ย จั่งแม่นมักหลาย มักกินข้าวกับแคบหมู นัวมั้ง นี่ค่ะ <coughs> ไปเบิ่งแนวทางกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าคำแพงบ่เว้านำแล้วค่ะ แนวทางลาวพัฒนา
แนวทางอะไร
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาวันนี้บอก
ได้ตัวไหน
นี่ไงเขียนให้แล้ว เขียนให้แล้วไงนี่ อันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมีผู้ใดมาเนี่ยค่ะ
เข้าสามตัวเลยนะงวดที่แล้วนะ
ตัววินเข้าสามตัวเลย
ใช่นี่ 514 สามตัวเนี่ย 14
14 เข้าตรงๆ เนาะ
ใช่
เพราะว่าเลขวันออกวัน
เลขลาววันพุธ อันนี้เลขไทย
5514 เนาะ
514 อันนี้วัน
14 มาออกไทยนำเนาะ
ออกไทยนำ
คอมเมนต์อยู่เด้ว่าบ้าเลขลาวมันสิบ่มาออกนำไทย ไทยบ่ว่าสินี่ แต่ว่าบ่ซื้อตามเด้ ถ้าแม่น ถ้าแม่นอยู่เด้ค่ะ FC สิบ่ออกอันไทยนำบ่ว่าสินี่ คิดอยู่เด้ว่าจะซื้อ แต่บ่ซื้อเนาะ มันมีแนวมากันอีหลีเด้ คือเลขปอเปี๊ยะคือกัน ถ้าแม่น ถ้าแม่นว่าจะซื้อก็บ่ซื้อค่ะ โอ้ย จักเป็นหยังไปซื้อตัวอื่นเฉยเลยค่ะ นี่ค่ะ ของพี่ประหัสเนาะ เข้า 14 แล้วก็สามตัววิน 514 เนาะ ส่วนของปู่ 40 ค่ะ วันที่ 15 ลาวพัฒนาให้ 7 กับ 8 บ่มาเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ ลาวพัฒนา 4 กับ 6 ก็มาที่ 4 เนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ 1 กับ 0 ก็เข้าที่ 1 เนาะ จับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ ของอาจารย์ไสว 7 กับ 9 บ่เข้าค่ะ ของตาปากน้ำโพ 2 กับ 5 ก็มาที่ 5 เนาะค่ะ นี่ค่ะ เข้าที่ 55 ค่ะ แม่เพ็ญหมานกับอาจารย์อยู่เนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญเห็นว่า โอ้ ของเพิ่นบ่หลายคู่ มื้อนี้สิซื้อตามเบิ่งนะ ว่าซั่นเด้ เพราะว่าเงินน้อยมื้อนั้น ก็เลยซื้อแค่ของตาปากน้ำโพกับเลขน้องปอเปี๊ยะเนาะ ซื้อแต่เลขไทย เลขลาว เลขอันไทยบ่ซื้อค่ะ เลขน้องปอเปี๊ยะค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ ซื้อเลขเป็นจังซี่เนาะ บ่หมานเลยค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษค่ะ ลาวพัฒนา 7 กับ 0 บ่เข้าเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ สู้ต่อค่ะ มาเบิ่งของวันที่ 17 ค่ะ วันที่ 17 ลาวพัฒนาวันนี้วันศุกร์เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้วันศุกร์ค่ะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มาค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 3 ค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาของพี่พหัสให้มาวิ่งรูด 0 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 3 เนาะ <coughs> จับคู่มาให้ก็มี 03 07 09 37 38 39 เนาะ ส่วนชุดวินค่ะ มีห้าตัวเนาะ งวดนี้เนาะ ก็คือ 03789 ค่ะ นี่ค่ะ ชุดวินเนาะ 03789 เน้นตัวเดียวก็คือ 03 ค่ะ FC ลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งรูด 0 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 0 เนาะ จับคู่ 03 07 09 37 38 39 เน้นที่ 03 ค่ะ ชุดวินค่ะ 03789 เนาะ ชุดวินค่ะ 03789 เด้อค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ส่วนของปู่ 40 ค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาให้มา 9 กับ 0 เนาะ ปู่ 40 ให้มา 9 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 9 รอง 0 ค่ะ จับคู่สามตัวมี 204 205 เนาะ สองตัวก็มี 04 05 94 95 ค่ะ <coughs> ลาวพัฒนาของปู่ 40 วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 9 กับ 0 จับคู่สามตัวมี 204 205 สองตัวมี 04 05 แล้วก็ 94 95 ค่ะ ได้ของพี่พหัสแล้วก็ปู่ 40 แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของปู่ 40 แล้วก็พี่พหัส แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วแม่เพนจะพา FC ไปต่อเนาะค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆ ค่ะ ไปค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูดค่ะ 0 กับ 9 เนาะค่ะ ตรงกับของปู่ 40 เลยเนาะ 0 กับ 9 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 ค่ะ จับคู่ให้ 03 05 09 93 95 99 เนาะ เน้นที่ 03 05 แล้วก็ 09 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ ให้มาวิ่งรูด 0 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 ค่ะ จับคู่ให้ 03 05 09 เนาะ แล้วก็ 93 95 99 ค่ะ เน้นที่ 03 แล้วก็ 05 09 เนาะ มาต่อของเซียนโคราชค่ะ วันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 0 กับ 1 ค่ะ 0 กับ 1 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 07 08 09 17 18 19 เน้นที่ 09 แล้วก็ 19 ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราช วันนี้ให้วิ่งรูด 0 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 เนาะ จับคู่ให้ 07 08 09 17 18 19 เน้นที่ 09 แล้วก็ 19 ค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชเนาะ วันนี้ค่ะ วันนี้ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ของใครเอ่ย ของตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้ตาปากน้ำโพให้มาค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดบนล่างค่ะ 9 กับ 2 9 ตรงกันหลายอาจารย์เลยเนาะค่ะ 9 ตรงกันหลายอาจารย์เลยค่ะ จับคู่ให้ 059 ค่ะ แล้วก็ 05 59 79 90 แล้วก็ 27 20 ค่ะ วันนี้เนาะ แนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวิ่งรูดบนล่างค่ะ 9 กับ 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดบ่มีเน้น ก็สามตัวมี 059 สองตัวมี 05 แล้วก็ 59 แล้วก็ 79 90 27 20 ค่ะ <coughs> มาต่อของอาจารย์ไสว วันนี้อาจารย์ไสวได้มาวิ่งรูดลาวพัฒนา 2 กับ 8 เนาะ อาจารย์ไสวชอบ 2 มื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 2 แฮง
แม่นบ่
แม่น
ต้องมี 3 ก่อนนี่ 3 กับ 0 เม็ดเดียว
32 30
เอา
39 แค่นั้น
<coughs> ใช่ไหม เอามาต่อเลย
จับคู่มาให้ค่ะ มี 25 26 22 ค่ะ แล้วก็ 85 86 88 เน้นที่ 25 26 แล้วก็ 22 เนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 2 กับ 8 ค่ะ จับคู่ 25 26 22 85 86 88 เน้นที่ 25 26 แล้วก็ 22 เนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวค่ะ มาต่อของเซียนศรีสะเกษค่ะ วันนี้
โตแล้ว
วันนี้ได้มาของเซียนศรีสะเกษค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ ลาวพัฒนา 9 กับ 6 เนาะ วันนี้ 9 กับ 6 จับคู่ให้ 93 96 97 67 65 69 ค่ะ ชุด 3 ตัวมี 793 เนาะ ชุดวินค่ะ แม่เพ็ญ อันนี้แม่เพ็ญขีดเขียนผิดเนาะค่ะ บ่ได้ขีดเด้อ มันเป็นชุดวินสี่ตัวเนาะ ก็คือ 6793 เนาะ เป็นชุดวิน 6793 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะ เซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 จับคู่ให้ 93 96 97 67 65 9 แล้วก็ 69 เนาะ ค่ะ รวมกับเป็นห้าคู่เนาะ 96 69 นี่ค่ะ ชุด 3 ตัวมี 793 ส่วนชุดวินสี่ตัวมี 6793 เนาะ 6793 ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ของสามเซียนสามอาจารย์ค่ะ
หนาว ข้างนอกหนาว ลมพัด
นี่ค่ะ
ไม่ไปนะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสว แล้วก็เซียนศรีสะเกษนะคะ 9 ตรงกันกับของตาปากน้ำโพ ของปู่ 40 เนาะ แล้วก็เซียนเชียงใหม่ วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ แตกสามตัวสี่ตัวไปเลยเนาะค่ะ บนล่างไปเลยเนาะ นะคะ สุดท้ายก็ฝากด้วยค่ะ บ้านร้านตำไทยตำลาวของเฮาคือเก่าค่ะ เนาะ เปิดให้ใช้ให้บริการอยู่ทุกๆ วันเนาะ ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ค่ะ ขอให้ทุกคน เข้าไปใช้บริการได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ เอา สุดท้ายแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็ขออวยพรค่ะ ให้ FC ทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็อาจารย์ทุกอาจารย์ เซียนทุกเซียนเนาะ รักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เริ่มมีลมหนาวมาแล้ว เย็น อากาศเย็นแล้วเนาะ รักษาสุขภาพกันแน่ค่ะ วันนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ คำแพง เอาหวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้าให้แม่ก่อน แล้วจ้าสวยๆ จ้าสวยๆ เนาะ ไข่ โอ้ย เห็นย่ามา อ้า เอ้ย วันนี้วัน เอา เอา รักย่าหน่อย รักย่าหน่อย ไหน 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 รักย่าหน่อยสิ ไหน รักย่ายังไง
รักจังเลย รักกัน
เอา เอา รักกันหน่อย รักกันหน่อย จุ๊บมั่วแล้ว จุ๊บมั่วย่าก่อน ย่าไม่เอาตังค์ให้ซื้อนมนะ จุ๊บมั่วก่อนแล้ว
เอาไหม ซื้อไอศกรีมเนี่ย
ไอติม
ซื้อไอศกรีมเนี่ย เอาไหม เขาซื้อไอศกรีมเนี่ย
เฮ้ย ว่าซั่น เป็นเห็นย่าขึ้นมา จ้าย่าหรือยัง ไหน ไหน จ้าสวยๆ ไหน จ้า
อุ๊ย ขี้โกง ขี้โกง
ขี้โกง
ไปเล่นดีกว่า ไปกินไอศกรีมไปฝน ซื้อไอศกรีมเรา
เออ ย่าจะพาพี่ฝนไปซื้อไอศกรีมแล้ว ไอติม นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ